อืม เอออะไรนี่เอา หายคึกยัง รับถางป่าเอ้ย ไม่หลุด ราคาไม่แพง ใช้จ่ายเป็นยาก กลัวแล้วตายแล้วจะตายแล้วออกมาได้อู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 ้ อู้ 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 โอ้ลูกพี่โอ้ เออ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 เองเล่นต้นใหญ่เลยลูก มันใหญ่เกินนะอันนี้ให้โตก่อนอุ้ยอะไร พลังบวกเยอะมากเหมือนแม่เลย โอ้โห ดูโนงงพี่บัวเล่นแล้วนี่ ป่าใต้ลาบแล้ว ครับจะนอนกับต้นไม้ ลูกบัว ลูกไปนอนกับต้นไม้ไม่ได้ลูกต้นไม้หักมาแล้วนะ ไม่เป็นไรครับต้นไม้เกิดใหม่ได้ครับพ่อ นี่มันจะรอเขาตัดไม้นะ ผมมาจากป่านี่เลยโอ้โห โอ้โหดูพลังครับ โอ้ติดงาเออขาดเออ สุดยอดเลย เออ เออ ดันไปหลับตาไปนะ เออ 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 ดันไปหลับตาไปอู้ยลูกๆกลับมากลับมาจะพันอ่ะ กลับมาที ไอ้เวลาไอ้หน้าจุ่มอะไรมาวะ เออเออเออโอ้โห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  โอ้โหโอ้โหโอ้โหนอนแล้วครับล่าสุดกิ้งกับขอนไม้แล้ว อุ้ย ขาดไหม ขาดไหม อุ้ยใช้วิธีนอนไปกับต้นไม้เลยกับเครือไม้ไปเลย เออ อุ้ยเสียงชื่นก็หักฝั่งนู้นนะ อือหือ โอ้หน้าลายมาแล้วลูกบัว ไม่ยานเด้อ ของขึ้นไม่ยานเด้อ ของขึ้นไม่ยานเด้อ เฮ้ยนี่มีความสุขมากเลย โอ้โห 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 เถาวัลย์นี้ลูกเอาออกได้เหรอ ดูดู ดูดูครับ อึ่งน้อย อึ่งน้อยวิ่งดุกดิกดุกดิกอยู่ด้วยแหละ บัวบัว เอ้ย เอาหมดเลยบัวลงหมดเลยลูก อืม เตะซ้ายเตะขวานี่แน่ แทงดากเด้อนั่นน่ะ ไม่แทงดากเด้อ ผมกำลังถางป่าอยู่พ่ออย่าว่าว่า เออ ผมกำลังขึ้น กำลังบวกหลายโอ้ย อะไรหมาเฮ้ยนึกว่าอะไรอู้ หน้าบาดหมดลูกเลย เออยอมแล้ว ยอมแล้ว โอ้ โอ้ ฝั่งนู้นก็พอฝั่งนู้นนะครับ แมคโครรุ่นยี่ห้อ Elephant Cat ก็มีแล้ว Elephant สมชื่อแมคโครหน่อยนะ อาทูด้า อาชนโอ้ดูโนดูโนฝั่งนู้นครับ โอ้โหดูโนครับ พังเบิดแล้วพี่น้อง <laughs> หัวหัวไม่เห็นหยัง หัวไม่เห็นหยัง ติดแลลูก โอ้อะไรมาละ หน้าหนุบาดเบิดนะ อืม อะไรโอ๊ยมันของแข้งของขา มันเสียบหำนะมันเสียบหำนะ มันของแข้งของขา อืม อืม นี่จะมีรอยผูกช้าง ตามป่าเรื่อยๆนะครับเวลา ช้างใครไม่สบายก็เอามาผูกป่านะครับ อยู่หลังวัดนะครับเป็นป่าของวัด อืมดูโนสิ ฝั่งนู้นอ่ะ ยิ่งใหญ่เลย ดูขา โอ้ ไอโดไปยังไงวะนั่นแหละ หัวงงเลย อยู่ที่โผล่มาด้านหลัง แล้วก็พอตัวนั้นเหมือนกันนะโอ้โหพอตัวนั้นนะ อืมแต่ตัวนี้คึกกว่าฮะวันนี้ วันนี้คึกมากเลยเพราะว่าวันนั้นเล่นไปแล้วอันนั้นหาย โอ้ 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 เจ็บนะลูกเอ้ย ขอถูหน่อยต้นไม้ขอถูหน่อย เหมือนของเล่นเลยนะ กินไปลูกกินไป เต็มแล้วเหรอ เฮ้ย มาเล่นกับพี่บัวไหม
พี่ชื่นเงียบแล้วนะพี่ชื่น เฮ้ย ดูอันนี้อันนี้แล้วเอ้ย เฮ้ย
สวัสดีครับป้า
หน้าลายหมดแล้วเองอ่ะ เฮ้ย อืม อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่ง หายคึกยัง หายคึกยัง ไม่ไม่ได้เสียบดากกันนะ ดู ดูหญิงเล่น เออ ประลองงาลูก ชนเสาที่บ้านไม่หักใช่ไหม มาชนไม้อยู่นี่ นิ่งแล้วนิ่งแล้ว
เฮ้ยนี่ขาเตะกันนี่เนี่ย นี่เตะขากัน เฮ้ย เฮ้ย
มายังมายังนี่มาฝั่งนี้นี่นี่นี่ ถอยถอย นี่นี่นี่ลูกพันอยู่เนี่ย มันจะมาได้ไงอ่ะนะ ถอยเราจะพาออก มันพันอยู่นั่นน่ะ โอ้เล่นเครือไม้แล้วโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหเออไอ้ไรออกไอ้ยังอยู่ใกล้ ยังอยู่ใกล้ โอ้ ไอ้นี่เนี่ย อันนี้เนี่ยนี่วัวเราเล่น เอ้ยสบายใจมีความสุขอือหือ อือหือ อือหืออือหือดูแรงเยอะมากเลยครับ อือหือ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  ถูแล้วดันแล้วดันอีก